นี่บีมนี่ เป็นไงมาไง
อย่ามาแตะฉัน ดูสารรูปเธอสิ นี่อย่าบอกนะ ว่าขับรถตุกๆ เหมือนพ่อของเธอ
บีม ค่าโดยสารล่ะ
ชักดาบเหมือนสมัยตอนเรียนไง ไหนเธอบอกว่าอยู่ซอยนู้นไงเฟิร์น
ก็ฉันจำซอยผิด
จริงๆเลย นี่หัวมีไหมสมองอะ หรือว่ามีแต่ขี้เลื่อย อารมณ์เสีย ทำไมเธอต้องเกิดมาเป็นเพื่อนฉันด้วยเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย
เอ๊ะ ออมสิน ใช่ออมสินหรือเปล่า
เฟิร์น เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
อ๋อ ออมสินที่พ่อเธอขับรถตุกๆใช่ไหม
นี่บีมนี่ เป็นไงมาไง
อย่ามาแตะฉันเดี๋ยวก็ตบเลย กล้าดียังไงมาแตะเนื้อต้องตัวฉัน ดูสารรูปเธอสิ นี่อย่าบอกนะว่าขับรถตุกๆเหมือนพ่อของเธอ
ทำไม พ่อฉันขับรถตุกๆ ฉันขับรถตุกๆ มันเป็นอาชีพที่สุจริต และฉันกับพ่อก็ภูมิใจ เธอจะทำไม
แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีมรีบไปสมัครงานเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
จริงด้วย ฉันมาเสียเวลาอะไรกับคนอย่างเธอเนี่ย ออมสิน
เธอก็ไปสมัครงานกับเขาด้วยเหรอเฟิร์น
อืมใช่แต่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องได้อยู่แล้วแหละ สู้ๆ
ขอบใจนะ
เฟิร์นจะไปได้ยังเนี่ย
ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย
ทั้งวุฒิและประสบการณ์ของพวกคุณเหมาะสมทั้งคู่ แต่ตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทเรา เรารับแค่ตำแหน่งเดียว ดังนั้นพวกคุณคนใดคนหนึ่งจะได้รับตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ครับ
แล้วไม่ทราบว่า ใครได้รับตำแหน่งผู้จัดการเหรอคะ
เอ่อ
อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้ ต้องเป็นบีมแน่ๆ เพราะว่าบีมได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหนือกว่ายายเฟิร์นเห็น
ขอโทษนะครับพอดีผมไม่มีอำนาจตัดสินใจคนที่มีอำนาจตัดสินใจคือบอสผมครับ
แล้วไม่ทราบว่า บอสท่านไม่ได้เข้ามาเหรอคะวันนี้
ไม่เข้าครับพรุ่งนี้ท่านจะเข้ามาเดี๋ยวเชิญกลับไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ก็ได้ค่ะ แค่วันเดียว บีมรอได้ค่ะ
ไปหรือเปล่า ไม่ไปก็เรื่องของเธอนะ
บีม ไปเถอะ
ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ยอมนั่งรถตุกๆของยายออมสินหรอก ฉันรอคันอื่นก็ได้
ตามใจ แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าคันอื่นเขากลับบ้านไปหมดแล้วเหลือแต่คันฉันคันเดียว
บีม ไปเถอะ จะเดินไปหรือไง
ก็ได้ ฉันจะยอมลดตัวสักวันหนึ่ง อย่าไป
ก็แค่นี้แหละ พร้อมยัง
ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ผมฉันยุ่งหมดเลย
เท่าไหร่หรอออมสิน
คนละ40 บาทก็พอ
อ่ะ 40 บาท
ขอบใจจ้ะ บีม ค่าโดยสารล่ะ
ชักดาบเหมือนสมัยตอนเรียนไง
บีม หืม จริงๆเลย
ออม ฉันจ่ายแทนก็ได้ อ่ะ 40 บาท
ขอบใจมากนะเฟิร์น เธอเนี่ยมีน้ำใจตลอดเลยนะ
ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน
จำไว้นะเฟิร์น 40 บาทเนี้ย มันจะเปลี่ยนชีวิตเธอได้เลยนะ
แค่ 40 บาท มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง ไปละ
ได้สิเฟิร์น ไม่เชื่อ รอดูแล้วกัน
และก็ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนะครับบอสท่านได้เลือกไว้แล้ว คนที่จะได้เป็นผู้จัดการของบริษัทเราก็คือ คุณเฟิร์นครับ
อะไรกัน ทำไมเป็นยายเฟิร์น บริษัทนี้เอาเกณฑ์อะไรมาตัดสิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
มาตรฐานต่ำ คนคุณภาพสูงๆอย่างฉันทำไมไม่เลือก
เหรอ เธอเอาเกณฑ์อะไรมาวัด ว่าตัวเธอคุณภาพสูงกว่าคนอื่นเขา
ออม ได้ไง เป็นเธอได้ไง
ออม
ทำไม เธอตกใจอะไร ฉันเป็นบอสที่นี่
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้
คุณออมสินเขาเป็นเจ้านายผม เขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้
ออมสิน
ออมสิน เธอรวยขนาดนี้แล้วเธอไปขับรถตุ๊กๆทำไม
ฉันไม่ได้ขับรถตุ๊กๆหรอก แต่ฉันเห็นรายชื่อพวกเธอสองคนมาสมัครงานที่บริษัทฉัน คนหนึ่งเรียนเก่ง ได้เกียรตินิยม แต่แล้งน้ำใจ ส่วนอีกคนนิสัยดี มีน้ำใจ แต่เรียนไม่เก่ง
แล้วทำไมเธอถึงไม่เลือกฉัน ไปเลือกยายเฟิร์น
คนที่แล้งน้ำใจ ฉันฝึกยังไง เขาก็แล้งน้ำใจอยู่วันยังค่ำส่วนคนที่เรียนไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำงานไม่เก่ง ขอแค่เขาเป็นคนดี มีน้ำใจก็พอ เสียใจด้วยนะบีม เชิญเธอกลับไปได้แหละ
ไม่ต้องไล่ ฉันไม่อยู่ มีหงอก็ได้
ขอบใจนะออมสิน
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่า 40 บาทมันเปลี่ยนชีวิตเธอได้
ค่ะบอส
ไม่เอา เรียกออมสินเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม ออมสิน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน